ฟิน Inside วันนี้อาสาพาทุกท่านบินลัดฟ้าจากสนามบินสุวรรณภูมิ ไปพักผ่อนแบบสุดฟิน มุ่งตรงสู่สนามบินนานาชาติจังหวัดกระบี่ โดยสายการบินไทยสมายล์ไปยังจุดหมายหาดทับแขก หาดที่ขึ้นชื่อว่าสวย และสงบที่สุดแห่งท้องทะเลจังหวัดกระบี่ มาถึงหาดทับแขกต้องมาเช็คอินที่ Anyavee Tubkaek Beach Resort รีสอร์ทสุดหรูระดับ 5 ดาว มาพร้อมหาดส่วนตัวสวยมีระดับสุด exclusive เห็นบรรยากาศและต้องฟินจนร้องกรี๊ดด้วยวิวทะเลกระบี่สุดตระการตาแบบพาโนรามา 360 องศา การบริการที่นี่สืบสานวัฒนธรรมการบริการแบบอบอุ่น สะท้อนให้เห็นถึงความน่ารักของชาวกระบี่ และชาวปักษ์ใต้ดั้งเดิม ด้วยรอยยิ้มแห่งมิตรภาพมอบเป็นของขวัญให้เราได้ชื่นใจตั้งแต่วันแรกที่เข้าพัก ตลอดจนจบทริปการเดินทาง ห้องพักมีให้เลือกหลากหลายแบบไลฟ์สไตล์ รวมถึงพูลวิลล่าสุดหรูเหมาะกับการพักผ่อนชิลๆแบบครอบครัวใหญ่ ห้องพักที่นี่ตกแต่งอย่างหรูหรามีระดับ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน ที่นี่ยังมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งให้บริการถึง2สระทั้งโซนสุดหรูด้านบนของรีสอร์ทและโซนชายทะเลสุดปัง ที่มองเห็นวิวทะเลชัดระดับ HD ให้วันพักผ่อนของคุณเป็นวันที่สนุกสุดๆ ด้วยกิจกรรมอัดแน่น เพลิดเพลินไปกับการถ่ายรูปอัปเดตลงโซเชียลมีเดียด้วย background วิวระดับล้านแบบรัวๆที่พักปังแล้วอาหารก็รับรองว่าอร่อยเด็ด ด้วยอัตลักษณ์อย่างมีเอกลักษณ์ ด้วยความหลากหลายจากแต่ละภูมิภาค รวมถึงเครื่องดื่มสุด fresh ที่เนี่ยเขาให้ความสำคัญเรื่องวัตถุดิบที่คัดสรรให้ได้ความสดใหม่ จากท้องทะเลจังหวัดกระบี่ สูตรอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยรังสรรค์โดยเชฟและบาริสต้าชั้นเลิศ ร้านอาหารวินบลูร้านอาหารสุดหรูหราที่มีสไตล์ อาหารรสชาติสุดพรีเมียมและยังมีบริการรับจัดเลี้ยงสัมมนา เรียกได้ว่าตอบโจทย์สุดๆ Move มาที่ร้านอาหารชมทะเล ให้บริการอาหารเช้า อาหารไทย อาหารพื้นถิ่นรสชาติจัดจ้าน และอาหารนานาชาติที่พิถีพิถันทุกขั้นตอน พร้อมเสิร์ฟความอร่อยให้กับทุกท่าน Anyavee Tubkaek Beach Resort ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สายปาร์ตี้ ด้วยความตื่นตาตื่นใจของ beach club ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสดนตรีท่วงทำนองและจังหวะสุดมัน พร้อมบริการอาหารเครื่องดื่มจากร้านอาหารชมทะเล พิเศษสุดสำหรับลูกค้า Anyavee Tubkaek Beach Resort สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวที่เกาะห้องสุด unseen สะดวกสุดๆ เพราะสามารถขึ้นเรือจากด้านหน้ารีสอร์ทได้เลย ใช้ระยะเวลาเพียง 15 นาทีจากรีสอร์ทเท่านั้น พนักงานที่นี่พร้อมให้บริการมากๆค่ะ ที่นี่ยังได้รับเครื่องหมายชา plus รับรองความปลอดภัยด้านสุขอนามัย พนักงานที่นี่ได้รับวัคซีน 100% สำหรับการพักผ่อนในทริปนี้เราได้นำทุกท่านเข้าสู่อาณาจักรอันทรงเสน่ห์แห่งท้องทะเลหาดทับแขก ที่ Anyavee Tubkaek Beach Resort บอกได้เลยว่าอิ่มใจสุดๆ ด้วยความ luxury อาหารอร่อย วิวสุดตระการตาในรีสอร์ทระดับ 5 ดาว แห่งหาดทับแขกจังหวัดกระบี่ ฟินอินไซต์ขอส่งความสุขสำหรับวันพักผ่อนผ่านความประทับใจของหาดทับแขก ที่ Anyavee Tubkaek Beach Resort และความน่ารักของพนักงานทุกคน หวังว่าจะได้พบกับทุกท่านที่นี่เร็วๆนี้ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย